บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบเก้าเดือนมีนาคม ในหัวข้อเรื่อง แม่เป็นผู้ปลูกฝัง และพระวจนะของพระเจ้าที่นำมาใคร่ครวญและก็สามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรม สองทิโมธีบทที่หนึ่ง ข้อที่สามถึงข้อที่เจ็ด นะครับ พระธรรมสองทิโมธีบทที่หนึ่ง ข้อที่สามถึงข้อที่เจ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวดังต่อไปนี้ว่า เมื่อข้าพเจ้าระลึกถึงท่านในการอธิษฐานอยู่เสมอนั้น ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าได้รับใช้ด้วยจิตสำนึกอันบริสุทธิ์เช่นบรรพบุรุษของข้าพเจ้า ขณะเมื่อระลึกถึงน้ำตาของท่านข้าพเจ้าก็ปรารถนาทั้งวันทั้งคืนที่จะได้พบท่าน ซึ่งจะทำให้ข้าพเจ้ายินดีอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าระลึกถึงความเชื่ออย่างจริงใจของท่าน อันเป็นความเชื่อ ซึ่งเมื่อก่อนได้มีอยู่ในโลอิสยายของท่าน และในยูนิสมารดาของท่าน และบัดนี้ข้าพเจ้าเชื่อว่ามีอยู่ในท่าน อันของประทานของพระเจ้า ซึ่งมีอยู่ในท่านโดยที่ข้าพเจ้าได้เอามือวางบนท่านนั้น ขอเตือนว่าท่านจงกระทำให้รุ่งเรืองขึ้น เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงประทานจิตที่ขลาดกลัวให้เรา แต่ได้ทรงประทานจิตที่กอบด้วยฤทธิ์ความรัก และการบังคับตนเองให้แก่เรา คุณผู้ฟังครับหญิงผู้สูงอายุคนหนึ่งมีชื่อยาวมาก นะครับแต่อายุของท่านยาวยิ่งกว่า เธอชื่อว่า แมเดลีนแฮร์เรียตออแจ็กสันวิลเลียม ซึ่งมีอายุร้อยหนึ่งปี นะครับซึ่งยืนยาวกว่าสามีสองคนของท่านที่เป็นนักเทศน์ ท่านเป็นยายของผมเอง นะครับเราเรียกท่านว่ามาม่า คุณผู้ฟังครับผมกับพี่น้องรู้จักท่านดี เราอาศัยอยู่กับท่านจนกระทั่งสามีคนที่สองพาท่านไป นะครับคุณยายเป็นสตรีที่ชอบร้องเพลงนมัสการ ท่องคำถามคำตอบเกี่ยวกับความเชื่อของคริสเตียนได้อย่างแม่นยำ เป็นนักเปียโนมีความยำเกรงพระเจ้า และได้ปลูกฝังความเชื่อในชีวิตของผมและก็พี่น้อง คุณผู้ฟังครับ จากพระธรรมสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่สามถึงข้อที่เจ็ดนะครับลูอิสและยูนิส ยายและแม่ของทิโมธีนะครับมีอิทธิพลต่อชีวิตของเขาอย่างมาก การดำเนินชีวิตและก็คำสอนของทั้งสอง อย่างรากลงในพระคำของพระเจ้า และในที่สุดเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อของพวกท่านก็เกิดผลใน จิตใจของทิโมธี นะครับการที่เขาได้รับการเลี้ยงดูบนรากฐานของพระวจนะทำให้เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าและยังเป็นประโยชน์ต่องานรับใช้ของเขาอีกด้วย คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงใช้หญิงชายที่สัตย์ซื่อในการปลูกฝังความเชื่อให้คนรุ่นหลังทั้งในยุคนี้ และยุคของทิโมธี นะครับพระเจ้าใช้คำอธิษฐานคำพูดการกระทำและการรับใช้ของเราได้อย่างทรงพลังทั้งในเวลาที่เรามีชีวิตอยู่และเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วคุณผู้ฟังครับผมและพี่น้องจึงยังคงฝึกฝนสิ่งที่คุณยายส่งต่อมาถึงเรา ผมอธิษฐานทูลขอให้มรดกของท่านจะไม่หยุดอยู่ที่เรา คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้คิดใคร่ครวญพิจารณานะครับว่าคุณใช้คำอธิษฐานใช้คำพูดการกระทำและการรับใช้ช่วยผู้อื่นให้เติบโตในพระเยซูอย่างไร คุณอยากมอบอะไรไว้เป็นมรดกบ้าง มาถึงในช่วงของข้อคิดจากมานาประจำวันนี้นะครับซึ่งได้กล่าวไว้ว่า พระบิดาในสวรรค์โปรดให้การดำเนินชีวิตของข้าพระองค์เป็นมรดกที่ถวายเกียรติแด่พระองค์และช่วยให้ผู้อื่นจำเริญขึ้น คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติม นะครับหรือต้องการสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ติดต่อได้หรือต้องการนำต้นฉบับรายการมานาประจำวันไปเปิดออกอากาศผ่านเสียงตามสายผ่านทางสถานีวิทยุ นะครับหรือจะนำไปใช้เกิดประโยชน์นอกเหนือจากนี้ก็สามารถแจ้งความประสงค์มาได้เช่นเดียวกันนะครับ ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝ หัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานเที่ยวกันล่ำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ทั้งชีวิต ข้าได้มอบให้กับพระองค์โปรดทรงนำพา ข้าก้าวไป จุดหมายยังอีกไกล ด้วยกำลังที่มี คงไปไม่ถึง แต่ทั้งชีวิต ข้าได้มอบให้กับพระองค์ ไม่ขอทวงคืนจากพระองค์ โปรดทรงใช้ข้าไป แม้ต้องตายก็ยอมข้าจะไม่หนี ข้าคือเมสบาลคือผู้เลี้ยงของพระเยซู ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ผู้เดียว จะทนจนวันสุดท้าย แม้ตายก็จะไม่ถอย เพราะรู้พระองค์อยู่ใน ชีวิตข้า จากวันนี้ข้ารู้ว่าต้องไป จากวันนี้ ข้าคือแม่สบาย เสียงพระองค์ กำลังเรียกร้องหาตัวข้า ภาระมากมายใครจะไป อย่าหนี ทิ้งพระองค์ ไม่มีใคร ไป คงสิ้นความหวัง โอ้เมสบา พระเจ้ากำลังเรียกร้องหา พระองค์รอคอยมานานนาน วันนั้นใกล้เข้ามา ทุกๆคนจะตาย ถ้าเราหลีกหนี ข้าคือเมสบาล คือผู้เลี้ยงของพระเยซู ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ผู้เดียว จะทนจนวันสุดท้าย แม้ตายก็จะไม่ถอย เพราะรู้พระองค์อยู่ใน ชีวิตข้า จากวันนี้ข้ารู้ว่าต้องไป จากวันนี้ ข้าคือเมสบาล